ผมบอกเลยว่าคันนี้ช้างเผือก สวัสดีครับ พบกับ Wisdomauto นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงรถแบบนี้ต้องซื้อแล้ว EP ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ AMG นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ มาดูเจ้าด้านหน้าคันนี้กันนะครับ ด้านหน้าก็ดีไซน์กระจังหน้านะครับหรูหราพรีเมียมนะครับตัดกับสีดำนะครับ โครเมียมตัดกับสีดำ ถัดมาจะเป็นไฟหน้านะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ครับ เริ่มจากที่ด้านข้างนะครับ ล้อคันนี้นะครับ เป็นล้อ AMG นะครับ ขนาด สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ ยางก็เป็นยางปีใหม่ครับ ยาง Pirelli ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยครับ ใช้ต่อได้เลย ครับสำหรับเจ้า shape คันนี้นะครับ มี shape มีมิติทำให้ดูพรีเมียมมากๆเลยครับ กระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ เพิ่มความพรีเมียมให้ตัวรถนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเอกลักษณ์นะครับ ดีไซน์เป็นตัว C นะครับ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะครับ ถัดมาจะเป็นแบช เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีโลโก้เบนซ์นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ถัดลงมาจะเป็นท่อคู่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเจ้าด้านท้ายของเจ้าคันนี้ให้ดูนะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ที่วางของก็พอประมาณครับ มีม่านบังสัมภาระให้ด้วย แล้วก็ นี่ด้านล่าง เอ๊บเปิดขึ้นมาจะเป็น เครื่องมือเครื่องเครื่องเครื่องมือติดรถนะครับ พวกสามเหลี่ยมฉุกเฉินอะไรพวกนี้ครับ ก็อยู่ครบนะครับคันนี้ อุปกรณ์ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลคันนี้ก็ครบนะครับ ครับ คันนี้ยังไม่พอนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ เพิ่มความจุให้กับคันนี้นะครับ ความจุในการเก็บของนะครับ เบาะคันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้ครับ ก็ปรับไม่ง่ายเลย ก็ดึงตรงนี้ครับ แล้วก็ผลักไป นี่ครับ ถุงกงถุงก๊อฟพออยู่แล้วครับ กว้างกว้างขนาดนี้ ยังไม่พอนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยยังสามารถ เปิดหยิบของจากภายในห้องโดยสารได้นะครับ เนี่ยครับ ผ่านช่องตรงกลางนะครับ นี่ทำให้เราหยิบของง่ายนะครับ ไม่ต้องลงจากรถเลย ครับเริ่มกันที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ จะมีที่ปรับเบาะ Memory Seat นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของควบคุมกระจกนะครับ ดีไซน์เป็น Alcantara นะครับ วัสดุเพิ่มความหรูหรานะครับ ไล่ลงมาจะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มี ลำโพงให้ครับ ครับทางด้านขวาเนี่ยครับจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของไฟหน้านะครับ ปรับออตรงออโต้ได้ครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเบรกมือครับ ครับเรามาดูในส่วนของเบาะคันนี้นะครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะ Alcantara นะครับ เป็นแบบ bucket seat เลยครับ คือเนี่ยครับห่อหุ้มตัวนะครับ แล้วก็เดิน stitching สีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้ารถคันนี้นะครับ ครับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยดีไซน์สปอร์ตนะครับ เป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยปรับเกี่ยวกับ หน้าจอตรงกลางนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะปรับเกี่ยวกับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสายนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเดิน stitching สีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอ นี่ครับ Cruise Control นะครับ นี่เราสามารถดูที่ก้านนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เรามาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะมีหน้าจอสามารถ ควบคุมผ่านปุ่ม Command ได้เลยนะครับ ดีไซน์ก็ดูหรูหรานะครับ Piano Black นะครับ ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ พวก Radio Navi นะครับ แล้วก็ ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นพวก สปอร์ตนะครับ เป็นโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็มี Auto Start Stop ให้ด้วยนะครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของแอร์นะครับ แล้วก็จะมี ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นที่วางของนะครับ ปุ่ม Command นะครับ ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ แล้วก็ ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็มานี่เลย ครับ ที่พักแขนนะครับ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ที่พักแขนคันนี้เนี่ยพิเศษนะครับ นี่ สำหรับนี่ปรับตำแหน่งได้นะครับสำหรับคนที่ มีตำแหน่งในการพักแขนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ครับเรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ headroom เนี่ยเหลือกำปั้นครึ่งนะครับ legroom เนี่ยพอเหลือครับผมแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยเบาะเป็น Alcantara เหมือนกันนะครับเดิน stitching สีแดงเหมือนกันนะครับ นี่ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ปึ๊บ
สองหนึ่งครับ
ครับสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยมากๆครับเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันครับ ว่าคันนี้สวยขนาดไหนไปชมกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องเจ้าคันนี้กันครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ ดี ซี ที นะครับ เจ็ด Speed นะครับ เจ็ด Speed นะครับ คันนี้เนี่ย top speed อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองครับ แล้วก็ สภาพภายในห้องเครื่องนะครับ ก็นี่เลยครับ สะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนเนี่ย รูเนี่ยกลมโรงงานเลยนะครับ น็อตต่างๆเนี่ยผมพามาดู น็อตต่างๆเนี่ยครับ ไม่เคยไขนะครับ ไม่เคยไขนะครับ น็อตไม่เคยไขครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ แห้งๆสวยๆเลยครับคันนี้ ครับเป็นไงครับ เราชมภายนอกภายในของเจ้าคันนี้ไปแล้ว คันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะครับ เอ หนึ่งแปดศูนย์ AMG Sport นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นครับ เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ คันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้นะครับ สีเทาเดิมนะครับ สีเทาดำ แล้วก็เลขไมล์นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สภาพเนี่ยที่ผมบอกว่าช้างเผือกเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เลขไมล์ขนาดนี้นะครับ สภาพแบบนี้นานๆจะหลุดมาทีครับ ลูกค้า ปล่อยให้พลาดไม่ได้นะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับคลาส A คลาสเนี่ยครับ ลูกค้านะครับพ่อบ้านนะครับ ใช้ดีนะครับ แม่บ้านเนี่ยใช้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเนี่ยให้บุตรหลานนะครับ ไปเรียนมหาลัยเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับคันนี้ ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยที่ดูคลิปของเรานะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรเลย สามารถซื้อได้เพราะอะไร เจ้าคันนี้นะครับ ทางร้านของเราการันตีให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ตรวจเจอเนี่ยซื้อคืนราคาที่ขายเลยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยคุ้มมากๆครับ ครับสำหรับ ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถึงแม้ว่าจะปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้ายังสามารถได้ดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ สองจุดสี่เก้า ไปเลยครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมตัวรถของเรานะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามนะครับเดอะมอลล์บางแคนะครับ เส้นกาญจนานะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับ อยากจะติดต่อสอบถามก่อนนะครับ ทางเราจะขึ้นข้อมูลการติดต่อนะครับ ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เลือกตามที่ลูกค้าสะดวกก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้านะครับไม่อยากพลาดช้างเผือกอ่า ไม่อยากพลาดช้างเผือกกดติดตามผมไว้ครับ วันหน้าผมจะเอาช้างเผือกมารีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลลิวิดดอมนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ